Medical base แต่ GQA มันเป็น management base เห็นไหมฮะ อันนี้มันมีความแตกต่างกัน แล้วก็มีอะไรอีกครับ การพัฒนา นะฮะ การพัฒนา การสร้างทีม UDH Change Agent เดี๋ยวนี้หลายโรงพยาบาลเอาตัวนี้เข้ามาเล่นนะครับ คือในแต่ละกลุ่มงาน ถ้านับเป็นกลุ่มงานไม่เป็นคลินิกนะ เรามีกี่กลุ่มงาน 4 50 52 โอเค นั่นคือเราต้องสร้าง Change Agent คนที่เป็น Change Agent นั้น มันมีองค์ประกอบของมันนะครับว่า Change Agent ต้องมีบุคลิกภาพอย่างไร ต้องมีสมรรถภาพอย่างไร ต้องมี Job Description อะไร สร้าง Change Agent Change Agent โดยส่วนใหญ่นะครับ โดยหลักการเลยนะ เขาทำงานประจำของเขาแค่ 4 วัน พออีกวันหนึ่งมาทำงานเชิงวาระของโรงพยาบาล ในรูปแบบของ committee อย่างเช่นเขารวมกลุ่มกันได้ 7 คน 7 คนก็ทำ agenda นี้ agenda นี้ agenda นี้ การบริหารแบบ Change Agent อันนี้สนุกมาก ผมก็อยู่ภาคเอกชน ทำไปทำมาไม่เคยทำงานประจำ ทำแต่ Change Agent หลายโรงพยาบาลเอาแนวคิดนี้เข้ามาใส่ อธิบายอีกครั้งหนึ่ง คำว่า Change Agent ก็คือเขาคัดเลือกแต่ละ 1 คนมา คนนั้นจะต้องมีบุคลิกภาพที่ถูกพัฒนาขึ้นมา ต้องมีสมรรถภาพหรือ competency ที่ถูกสร้างขึ้นมา และก็มอบหมาย job description ให้กับเขาไป เขาจะทำหน้าที่เป็น strategic job description ไม่ใช่แค่ job description แบบ routine เขาทำงานประจำตัวเองจันทร์อังคารพุธพฤหัสหรือวันศุกร์หรือทำวันไหนก็แล้วแต่แต่หนึ่งวันที่เขาจะมาทำสิ่งที่เป็น strategic job description ซึ่งกำหนดขึ้นมาเป็น agenda เช่นถ้าผมอยู่ใน agenda ของการทำ Service Excellence ว่าบริการต้องเยี่ยมต้องยอดนี่คือทีมผม เราเป็นทีม Service Excellence เพราะฉะนั้น 1 วันเต็มๆของ 1 วีคจึงมายุ่งเรื่องเดียวในการทำให้โรงพยาบาลมีความเป็นเลิศทางบริการ เห็นไหมฮะ นี่คืองานของทีมผม เราก็มานั่งคิดขึ้นมา พวกเราครับการทำแบบนี้เนี่ยมันนอกจากทำให้คนทำงานเป็นทีมแล้ว มันทำให้คนคิดเพื่อการเปลี่ยนองค์กรอีกด้วย แยกขึ้นมา 52 คนดูนะครับ 7 7 49 7 8 56 เนี่ยทั้ง 7 กลุ่ม 7 ทีมใหญ่นะฮะ จะทำให้เกิด Change Agent ขึ้นมาอีกมิติหนึ่ง และมันเปลี่ยน เป็น Change Agent ทางการแพทย์บ้าง เป็น Change Agent ด้านไหนก็แล้วแต่อยู่ที่โรงพยาบาลกำหนดวาระ แต่ในมุมของอาจารย์ อาจารย์แน่นะครับ เรามี 9 เข็มมุ่งสร้าง Change Agent 9 ทีมซิ เห็นไหมครับ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ดี อันนี้ดีในมุมนี้ เข้าใจว่าอันนี้ใช้แนวคิดของ Benchmark เอามาใส่นะเนี่ยนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งอีกครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ เราบอกว่าเราอยากปรับปรุงนะครับ อันนี้หยิบมาตรงนี้นะฮะ ระบบโลจิสติกภายในโรงพยาบาล เห็นไหมฮะ ระบบโลจิสติกภายในโรงพยาบาล ตั้งแต่การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เคลื่อนย้ายอาหาร เคลื่อนย้ายวัสดุทางแพทย์ การเคลื่อนย้าย ระบบโลจิสติกในโรงพยาบาลเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยนะ นี่ครับ การจัดการความปลอดภัยในโรงพยาบาลของทางนี้ใช่ไหมนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ Smart CCTV ควบคุมการเข้าการออกนะ การทำประเมินความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ ที่ขีดเส้นใต้มันก็จะกลายเป็นโครงการที่สำคัญ เห็นไหมฮะ พอมาได้อย่างนี้ปั๊บเราก็มาอยู่ในโจทย์ไหนครับ มาอยู่ในโจทย์ตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่เราเขียนขึ้นมาเป็น action plan เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวานเราก็เลยนำมาใส่ในชุดนี้เห็นไหมฮะใส่ในชุดนี้ และทีมบริหารก็เลือกอะไรครับ เมื่อวานเลือก flagship แล้วใช่ไหม เลือก flagship หรือยัง ยังนะ เมื่อวานแค่กำหนดผู้รับผิดชอบ เดี๋ยววันนี้ก็คือเลือกที่ขีดเส้นใต้ทั้งหมดว่าตกลงแผนงานนี้จะให้เรื่องไหนเป็น flagship หรือ big rock ต้อง final วันนี้นะครับ แล้วพวกเราก็มาทำชุดนี้กัน เคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะครับ น้องแหววอาจารย์โทษทีเอาคอมหนูมาคลิกขึ้นสดสักให้เห็นใน action plan ดูนะครับ ลองดูนะครับ ทุกคนเปิดของตัวเองได้เลยครับ เปิดของตัวเองได้เลยครับ เปิดของตัวเอง อาจารย์จะทำให้เห็นในชุดกลุ่มนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเนื้องานเราเสร็จนะครับ เพราะว่าทีมบริหารวันนี้เรามี 2 อย่างใช่ไหมครับ ก็คือการ Final ตัว Flagship and Big Rock กับการเตรียมประชุม Open House นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาวางแผนร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาเปิดคอมของตัวเองได้เลย เปิดเตรียมไว้นะครับ เปิดเตรียมเอาไว้นะครับ จากสิ่งที่เราได้มาทั้งหมด ลองดูซิ แล้วมันจะนำไปสู่การทำเป็น Action Plan อย่างไร ดูคำอธิบายประกอบครับ ดูนะ Action Plan มันก็เรียกว่าอะไรครับ เป็นแผนสำหรับการปฏิบัติ มันเป็นแผนสำหรับการปฏิบัติ ในนี้มีองค์ประกอบของแผนงานและก็โครงการ พอมีโครงการขึ้นมาแล้วปั๊บก็จะมีผลผลิตที่สำคัญ การวัดผลของมัน และผู้รับผิดชอบหลัก ซึ่งการเขียนผู้รับผิดชอบหลักในแบบนี้ต้องเขียนระดับหัวหน้างานให้เห็น เขียนระดับหัวหน้าคุมงานให้เห็นนะครับ และก็มีงบประมาณพร้อมกับที่มา แล้วก็อะไรครับ งบประมาณเป็นหน่วยล้านบาท นี่คือ action plan เรามาทำไปพร้อมๆกันกลุ่มละ 1 ตัวอย่าง โอเคนะครับ หลบได้เลยครับนะครับ เรามาทำกันพร้อมกันกลุ่มละ 1 ตัวอย่าง เริ่มที่กลุ่ม 1 เลยนะ เริ่มที่กลุ่ม 1 นะครับ เปิดไฟล์ตัวเองอยู่นะครับ ไมค์อยู่ด้านล่างน้องแอนลงไปด้านล่างเลยนะ กลุ่ม 1 นะครับ มาดูนะให้น้องเขาเตรียมการนิดเดียวนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะเขียน แต่ดูแล้วเนี่ย ถ้าเขียนแล้วหน้าจอมันแคบไปนะครับ ผมให้เราเห็นของจริงเลย ว่านี่คือเนื้องานของพวกเรานะครับ เริ่มที่กลุ่ม 1 ก่อนเลยนะครับ Action Plan แรกของกลุ่ม 1 นะครับ มาที่กลุ่ม 1 เลยครับ กลุ่ม 1 นั้นเขารับผิดชอบนะฮะ เราไปที่ Action Plan นะ ไปที่ Action Plan นะครับ กลุ่ม 1 เลยนะ ของเรานั้นคือการขับเคลื่อนการพัฒนาของศูนย์กลางความเป็นเลิศ ภายใต้ศูนย์กลางความเป็นเลิศนั้นนะครับ มาที่ Action Plan ได้เลยค่ะนะครับ มาที่ Action Plan ค่ะนะครับ พวกเราเปิดกลยุทธ์ของตัวเองไว้นะครับ เปิดที่กลยุทธ์ที่ 1 นะฮะ ในกลยุทธ์ที่ 1 ก็คือการเสริมสร้างความพร้อมเพื่อการทำให้เรานั้นบรรลุในเป้าหมายของ Premium Plus นะครับ ตารางแนวนอนนะคะ ไปที่ตารางแนวนอนก็จะเห็นเองค่ะนะครับ ใน Premium Plus ดูในคอมของตัวเองนะครับ จาก Premium Plus ดังกล่าวนั้น เราจะเห็นได้ว่าส่วนแรกก็คือโครงการพัฒนาความเป็นเลิศของหัวใจ การด้านหัวใจนะครับ พอเป็นด้านหัวใจปั๊บแน่นอนแล้วครับ เราก็จะเอาตรงนั้นมาทำเป็น Action Plan พวกเราครับ แผนงานมันคือกลยุทธ์ แผนงานมันคือกลยุทธ์ ผมใส่แผนงานนี้ชื่อว่าอะไรครับ แผนงานนี้ชื่อว่าอะไรครับ การยกระดับโรงพยาบาลสู่มาตรฐาน Premium Plus นั่นคือแผนงานครับ แผนงานการยกระดับโรงพยาบาลสู่มาตรฐานความเป็นเลิศตัวนี้ครับ สู่มาตรฐานการแพทย์ที่เป็นเลิศระดับ Premium Plus นี่คือชื่อแผน พวกเราครับฟังทางนี้ไม่ได้หมายความว่าลอกกลยุทธ์แล้วมาเป็นแผนงาน ปรับชื่อปรับประเด็นให้มันสั้นๆให้มันกระชับแต่มันอยู่ในองค์ประกอบของกลยุทธ์ ภายใต้ Premium Plus มีโครงการที่1ครับโครงการที่1เชิญครับ โครงการที่1
การพัฒนาความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคหัวใจ
โอเคครับการพัฒนาความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคหัวใจ ก็จะกลายเป็นโครงการที่1แต่เขาก็วางแผนเอาไว้ว่าใน5ปีนี้ มีสิ่งที่เขาจะต้องทำเพื่อนำไปสู่ความเป็นเลิศมีหลากหลายองค์ประกอบทำอะไรบ้างครับมาดูเอาพุตกัน
การผ่าตัดหัวใจเด็กค่ะ
ไปที่เอาพุตค่ะผลผลิตค่ะนะครับ
แรก
เห็นไหมฮะมีระบบการบริการผ่าตัด หัวใจเด็ก
หัวใจเด็ก
อันที่สองครับ
อันที่สองคือจี้ไฟฟ้าหัวใจค่ะ
มีระบบการบริการจี้ไฟฟ้า หัวใจ 3
การ หุ่นยนต์ผ่าตัดค่ะ
มีการผ่าตัดโดยการใช้หุ่นยนต์ หมดแล้วยังคะ
แล้วก็อันที่สี่ค่ะ การปลูกถ่ายหัวใจค่ะ
มีระบบการบริการปลูกถ่ายหัวใจ หมดแล้วนะ โอเคนี่คือ4องค์ประกอบของกลุ่มนี้ เห็นไหมฮะ เป็น4องค์ประกอบที่เป็นผลผลิต ผลผลิตคือ output result พวกเราครับ ปลูกเงาะนี่เมื่อวานยังบ่นแล้วฝนจะตกมาลูกน้องบอกอาจารย์ลมแรงมากเงาะร่วงเยอะมากเลยค่ะอาจารย์ทำยังไงดีบอกไม่ทำไงเลยมึงยืนดูแล้วถ่ายรูปมาเป็นอันพอใจ <laughs> ทำอะไรกับมันแล้วห้ามลมก็ไม่ได้ใช่ไหมห้ามฝนก็ไม่ได้แต่ห้ามได้คือห้ามใจเราตกไปพร้อมกับมัน ทำได้แค่นั้นแต่อยากดูรูปเฉยๆนะครับพวกเราครับปลูกเงาะก็ได้เงาะเงาะเป็นผลผลิตหรือ output เขา ทำระบบบริการผ่าตัดหัวใจเด็กทำจี้ไฟฟ้าเอาหุ่นยนต์มาเอาปลูกถ่ายทำแบบนี้ก็ได้แบบนี้แบบนี้ก็เรียกว่าผลผลิตหรือ output ในช่องของกิจกรรมเอามาเฉพาะ output อย่าเอา outcome เพราะ outcome มันคือ goal ของยุทธศาสตร์ โครงการเอาแค่ผลผลิต แต่เมื่อไรครับมีการผ่าตัดหัวใจในเด็กมีการจี้ไฟฟ้าหัวใจในเด็กมีการใช้หุ่นยนต์มีการปลูกถ่ายหัวใจ outcome คืออะไรรู้ไหม outcome ก็คือผลจากการใช้ประโยชน์ของผลผลิต outcome คือผล ของการใช้ประโยชน์จากผลผลิต ถ้าผลผลิตก็คือได้เงาะ ผมเอาเงาะไปใช้ประโยชน์คือไปขาย ผลของการขายคือได้เงิน เงินคือ outcome ผลลัพธ์ เห็นไหมฮะ แน่นอนครับ ถ้าสี่องค์ประกอบนี้ถูกเอาไปใช้ มันไม่ต้องไป refer ไปที่อื่นแล้วใช่ไหม เห็นไหมฮะ นั่นคืออะไรครับ การส่งต่อผู้ป่วยในกลุ่มโรคหัวใจลดน้อยลงแล้ว นั่นคือ outcome แต่ outcome ไม่ต้องมาใส่ตรงนี้ เพราะ outcome มันเป็นตัวชี้วัดของ goal ซึ่งทีมบริหารกำหนดไว้แล้ว จำได้ป่ะที่เราคุยกัน refer out ต้องลดลงในกลุ่มของ Excellence Center ใช่ไหมฮะ กลุ่มนี้เราสะท้อน output เพื่อ outcome goal มันเกิดขึ้น เคลียร์ outcome คืออะไรครับ อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคหัวใจก็ต้องลดลงอีก refer out ลดการตายลดนี่คือ outcome เคลียร์แล้วอะไรคือ impact impact คือความเปลี่ยนแปลงที่ตามมาหลังจากมี output และหลังจากมี outcome โอ้ ภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลลุ่มล่ำน้ำโขงมันดีขึ้นว่ะเฮ้ย เห็นไหมฮะ นี่ก็คือเป็น impact impact ไม่ต้องวัดครับ แต่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น impact อย่าไปประเมิน เพราะเราไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ เราเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนหนึ่งคือจากการทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือผลผลิตของมัน ด้านบนน้องแหววก็เลยเขียนว่ามีระบบครับ เอาละเกิดแล้ว มีระบบครับ มีระบบการแพทย์เพื่อความเป็นเลิศ 4 บริการ นี่คือผลผลิต แล้วก็บริการ 1 2 3 4 คือมีอย่างนี้ นี่คือเอาพุทท่านภายใน 5 ปีนี้ต้องสร้างสิ่งนี้มันขึ้นมา เมื่อวานได้เติมอะไรบ้างไหมครับ หัวใจนอกจากนี้แล้ว มีแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะมีแค่นี้ค่ะอาจารย์
โอเค ผู้รับผิดชอบหลักคือใครครับ กลุ่มงานไหนจ๊ะ กลุ่มงานศัลยกรรม อย่างเงี้ยฮะ ใส่ลงไปอย่างนี้ กลุ่มงานศัลยกรรมเป็นผู้รับผิดชอบ นะฮะ งบประมาณผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ จะทำอย่างนี้
มันจะเป็นศูนย์หัวใจค่ะอาจารย์
ศูนย์หัวใจปีเตอร์ไปอีกครับ
ศูนย์โรคหัวใจ
ศูนย์โรคหัวใจ ใครเป็นหลักเราว่าสองคนนี้
ศูนย์โรคหัวใจ
เป็นศูนย์โรคหัวใจมากกว่าไหม โอเคครับ เอากลุ่มโรคหัวใจไปทำ เพราะฉะนั้นพอเป็น pattern อย่างนี้ อันอื่นก็จะเป็นศูนย์เหมือนกัน เพราะนี่คือศูนย์ความเป็นเลิศเนี่ย อาจารย์กำลังจะปรับกับของกระทรวงของพวกเราครับ อาจารย์เคยทำเกณฑ์มาตรฐานของ Center of Excellence ของกรมการแพทย์ แล้วก็ใช้เป็น pattern มาถึงในปัจจุบันนี้ ฉันก็ไม่ได้คิดเองหรอกค่ะ ฉันเอามาทั้งโลกจ้ะ แล้วก็มากรอง มันแค่ต่างกันตรงที่ว่าอาจารย์จะเข้าถึงองค์ความรู้ของทั้งโลก แล้วเราก็มากรองกัน แต่คิดว่าในมุมแบบนี้มันน่าจะปรับกันมาอีกสักรอบหนึ่ง จากการเช่นเมื่อก่อนนะครับ เมื่อเรานิยามความเป็นเลิศ เราบันทึกไว้นิดหนึ่งก็ได้นะครับ รู้ได้ไงว่าเราเป็นเลิศ น้องเขียนตรงนี้ไว้ให้ก่อนเป็นแนวทางเดี๋ยวก็ลบออกทีหลังนะครับหนึ่งครับ หลังศูนย์หัวใจนะครับ ถ้ารู้ว่าไงเราเป็นเลิศอันที่หนึ่งครับก็คือขีดความสามารถทางการแพทย์ระดับขั้นสูงต้องเกิดขึ้นแล้ว มันจะมีความสามารถของมันเองว่าอะไรคือขั้นสูงสองครับเป็น referral center เป็นศูนย์อ้างอิงทางวิชาการแพทย์ ศูนย์อ้างอิงทางวิชาการแพทย์เฉพาะทาง นี่คืออันที่สองสามครับก็คือศูนย์กลางการส่งต่อผู้ป่วยเห็นไหมฮะนี่คือ referral center สี่ครับศูนย์ลืมการฝึกอบรมและพัฒนา ศูนย์การฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรเฉพาะทางทางด้านนี้ เห็นไหมฮะ ต่อมาครับ5เป็นศูนย์การบริการทางการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงก็อยู่ที่นี่ เห็นไหมฮะ6ศูนย์กลางการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม เห็นไหมฮะเอาเรื่องขององค์ความรู้ด้วย เอาเรื่องของนวัตกรรมด้วยอยู่ที่นี่นะครับ ศูนย์กลางความรู้และนวัตกรรม ศูนย์กลางของข้อมูลอยู่นี่มาเลยนะครับ องค์ความรู้นวัตกรรม ข้อมูลและสารสนเทศทางการแพทย์